แฮชแบ็ก5ประตูหลุดจองนะคะพี่ๆขาคันนี้ Toyota Yaris Hatchback 1.2 Sport นะคะ ปี 2022.23 นั่นเองนะคะพี่ๆขาคันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ รีบเลยนะคะ รีบจองเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าคันนี้นะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ คันนี้นะ บอกเลยว่าไฟหน้าเป็น LED แล้วนะคะ Daytime Running Light มีมาให้ครบแล้วนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีบุบลักยิ้มเลยนะคะ แล้วในส่วนของแก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะและคันนี้นะคะได้เป็นยางใหม่แล้วนะคะ ได้เป็นปี 2025 นั่นเองนะคะ ดอกยางร่องลึกแบบนี้นะคะพี่ๆคะนี่ดูได้เลยนะคะคันนี้เปลี่ยนยางใหม่เป็นยางใหม่เลยนะคะ ในส่วนของโช้คนะคะนี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะคะ ไม่มีแตกนะคะพี่ๆคะดูได้เลยนะคะ นี่แต้มเดิมจุดโรงงานยังอยู่นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะกระจกนะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ พี่ๆมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของมือจับนะ ได้เป็นคาร์บอนด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ได้เป็นกระจกของแท้ของเดิมของโตโยต้านั่นเองนะ ด้านในนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ โทนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังตึงๆนะคะพี่ๆขาใครที่มองหารถ 5 ประตูไว้ใช้งานนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ในส่วนของในตัวลิ้นชักตัวนี้ คู่มือยังมีให้อยู่นะคะ ตัวนี้นะ คู่มืออยู่ครบนะคะพี่ๆขานะคู่มือมีมาให้ครบภาษีพรบหน้ารถมีพร้อมให้เลยนะคันนี้นะลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ของเหลวด้านในให้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะคะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดได้เลยนะคันนี้นะ เม็ดอาร์คนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราแกะให้ดู เม็ดอาร์คนะ เดี๋ยวนะ อ่ะมาดูต่อกันที่หัวน็อตนิดนึงนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ พี่ๆขาไม่เคยขยับไม่เคยถอดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นะพี่ๆใครที่สนใจคันนี้นะ บอกเลยว่าราคาดีด้วยนะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์มีให้เลือกเป็น10ธนาคารเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าใครมีงบดาวน์นะพี่ๆขาสามารถดาวน์ได้เลยนะ ก็ผ่อนถูกลงไปอีกเนาะด้านในห้องโดยสารนะพี่ๆขานี่บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะพี่ๆขาใครที่อยากได้นะคะ ไว้ใช้งานตัวนี้พับเบาะหลังได้นะคะ และด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างๆเลยพับเบาะได้นะคะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เบาะตึงๆเลยนะคะ สีดำเดินได้สีน้ำเงินนะคะ ตัดสีกันได้แบบสวยงามมากๆนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีให้ครบทุกจุดแล้วนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง 7 จุดเลยนะคะพี่ๆคะความปลอดภัยนี่คือต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังเนาะก็มีที่เก็บเอกสารให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นรองตัวนี้เป็นยางให้แล้วนะ กันดินกันเศษดินเศษทรายเนาะเวลาคนขึ้นรถนะคะ ก็สามารถดึงแผ่นนี้ออกมาเทได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ มีให้ครบแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูในส่วนกันยางนะคะ ด้านหลังเนาะอ่ะนี่เป็นยางใหม่เลยพี่ๆขานะโช้คด้านหลังนี่ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาแบบนี้นะคะ พี่ๆขาได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ พี่ๆขาตัวนี้ขอบ 15 นะคะ ก็วิ่งดีค่ะ ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะ ด้านท้ายนะคะ พี่ๆขานี่สเกิร์ตสปอยเลอร์มีมาให้แล้วรอบคันนะคะ ชุดแต่งแล้วรอบคันเลยเบรกหลังนะคะเป็น LED ด้วยนะคะ พี่ๆขาได้กล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรับสัญญาณเป็นเสาสัญญาณนั่นเองนะคะอ่ะนี่ด้านหลังสวยๆแบบนี้นะ สีขาวนะ มีกล้องหลังมาให้นะคะตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนติดตั้งตัวไร้ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบแล้วนะคะคันนี้นะ ด้านหลังนี้พับเบาะได้นะพี่ๆคะใส่ของได้เยอะเลยนะคะ นี่ เปิดให้ดูกว้างๆสวยๆแบบนี้ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ หรือว่าอยากติดต่อหาแนนก็ที่ 0929714647 ได้เลยนะคะ ไปดูที่หัวน็อตกันนิดนึงนะคะ นี่ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ พี่ๆขานี่ สวยๆเลยนะคะ ไม่เคยขยับไม่เคยถอดแบบนี้นะคะ พี่ๆขานะ แผ่นรองนะคะ แผ่นรองตัวนี้มีให้แล้วนะคะ แล้วก็คู่มือแม่แรงนะคะ มีให้ครบแล้วนะคะ พี่ๆขานี่ ครบจบที่คันเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ในแนนจะแถมในส่วนของประกันฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ประกันฉุกเฉินนะคะ1 ปีนะคะ ฟรีเลยนะคะคันนี้นะ เรียกได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่ารถของลูกค้าจะเกิดอุบัติเหตุแบบไหนนะ สามารถแบบเรียกได้เลยนะคะ นี่มือจับมือรองตรงนี้นะคะ มือจับก็เป็นคาร์บอนมีมาให้ด้วยนะคะคันนี้นะ คันนี้นะคะ 1.2 สปอร์ตนะคะพี่ๆทรงของเขาก็จะออกแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงสำหรับท่านใดที่ชอบเนาะนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะพี่ๆค่ะรีบเก็บไว้ใช้งานเลยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่เม็ดอาร์คอยู่เรียงกันครบแบบนี้หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะพี่ๆค่ะบอกเลยว่าใช้งานได้ตามปกติและใช้งานได้อีกยาวๆเลย คันนี้ปี 22.23 นะคะพี่ๆก็ วารันตีศูนย์ก็ยังเหลือเลยนะคะพี่ๆขานะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีให้แล้วนะคะ มีแบบโหมดรับสายวางสายได้ปรับเพิ่มระดับเสียงเพลงได้นะคะพี่ๆค่ะจอนะคะเป็นของแท้ของเดิมของ Toyota นั่นเองนะ เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะคันนี้นะ แอร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆขามีจอแสดงผลอุณหภูมิแอร์ตัวนี้ตรงกลางได้ด้วยนะคะ เกียร์ก็ออโต้ใช้งานแบบง่ายมากๆนะคะพี่ๆขาอ่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ มีลิ้นชักเล็กๆ ตรงนี้ให้นะคะ พี่ๆขาไว้เก็บของเนาะและในส่วนของที่บังแดดนะคะ มีมาให้ครบแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะนี่กระจกก็มีให้นะคะพี่ๆคะเพื่อแบบว่าติดไฟแดงเนาะแล้วอยากแบบเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าซื้อไปนะคะ แบบว่า ติดไฟแดงก็แต่งหน้ารอได้เลยนะคะ มีกระจกให้แล้วนะคะพี่ๆขาอ่ะ สวยๆแบบนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่พี่ๆนี่เลขไมล์78,000 โลเท่านั้นนะคะพี่ๆขาคันนี้เครื่อง 1.2 นะคะ สวยๆเลย บอกเลยว่าสวยมากคันนี้นะคะ ด้านในแบบว่าใหม่เอี่ยมมากๆเลยนะคะ คันนี้หลุดจองมาพี่ๆขาราคาเปิดราคากันเลยดีกว่า ราคาที่ 419,000 นะคะพี่ๆขา419,000ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นั่นเองนะคะ ด้านบนนะคะ ก็ แบบสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ไม่มียันนะ ไม่มีรอยเจิมใดๆเลยนะคะ อ่ะ ก็ในส่วนของพวงมาลัยเนาะเขาก็หุ้มหนังแบบนี้นะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ ก็ใช้งานง่ายนะคะนี่ แล้วก็นะ ในส่วนของกระจกก็เป็นปรับพับไฟฟ้าได้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะพี่ๆค่ะคันนี้นำไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลนะคะ ออกนอกเลนเนาะตัวนี้มีมาให้แล้วนะคะ มือจับนะคะ ตัวนี้ เป็นโครเมียมนะคะ แต่ว่าเป็นสีดำดำค่ะ สีเทาดำนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคา 419,000 ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะ ติดต่อหาแนนได้เลยที่ 0929714647 นั่นเองนะคะ ใครสนใจติดต่อหาแนนได้เลยนะคะ ก็ อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราไปเปิดหน้าห้องเครื่องดูกันบ้างเนาะว่ามันจะเป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมของ Toyota ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะพี่ๆคะคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมของ Toyota นะคะ แบตเปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้นะ ก็ทำการปรับสภาพแล้วก็รอปล่อยแล้วด้วยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะคะ ไม่เคยถอดเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่เรียงครบทุกจุดแบบนี้นะคะโคมไฟใสๆนะคะ ไม่เคยแตกนะคะพี่ๆขาดูได้เลยนะ สวยๆแบบนี้ราคาแค่ 419,000 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงนิดนึงนะคะ เป็นของแท้ของเดิมนะคะ ของโตโยต้านั่นเองนะคะ พี่ๆขาฉลากอยู่ครบเลยนะคะ รูปทรงวงรีนะคะ พี่ๆขาอยู่ครบสวยแบบนี้เลยนะคะ ฉลากไม่เคยแกะนะนี่ไม่เคยทำสีรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำปรับสีหรือว่ากรอใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย 419,000 บาทนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 นะคะ ด้านภายนอกก็สวยๆแบบนี้ ภายในก็สวยๆที่ถ่ายให้ดูไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ หากข้อมูลนะคะ หรือว่าเสียงนะผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้แนนฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันหน้าวันหลังเนาะก็มาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ